สวัสดีค่ะ CHAMAI Channel ค่ะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่ง ช่วงนี้นะคะที่เราจะต้องให้ข้อมูลกันก็เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากรัฐบาลนะคะ ตามครม.ของวันที่ 29 กันยายนนะคะ ที่แจ้งว่าจะได้เพิ่มอีกคนละ 500 บาทนะคะจำนวน 3 เดือนนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่ไม่สามารถกดเงินสดออกมาได้นะคะ เป็นเงินที่ใช้สำหรับ รูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ ปกตินะคะ วงเงินของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อได้ที่ร้านธงฟ้านะคะ หรือว่าร้านที่ร่วมรายการนะคะ เดือนละ 200-300 บาทนะคะ ซึ่งเราจะไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดได้นะคะ โดยปกตินะคะ รัฐก็จะให้ ทุกเดือนอยู่แล้วนะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ รัฐจะเพิ่มให้นะคะ อีกคนละ 500 บาทนะคะ ใครที่เคยได้ 200 ก็จะเป็น 700 นะคะ ใครที่เคยได้ 300 ก็จะเป็น 800 บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่วยเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ก็คือเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะมีเงินเข้า ให้นะคะ เป็นจำนวน อย่างที่บอกถ้าเราได้ 200 ก็จะเป็น 700 ถ้าเราได้ 300 ก็จะเป็น 800 บาทนะคะ ไขก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้ให้หมดในเดือนนั้น ถ้าใช้ไม่หมดก็จะถูกตัดนะคะ ออกไปเลยจะไม่สามารถ สมทบกับเดือนต่อไปได้นะคะ แล้วก็คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย ก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ไปร่วมมาตรการคนละครึ่งนะคะ ของรัฐบาลที่กำลังจะมีด้วยนะ ดังนั้นนะคะ ก็ ไม่ต้องไปสมัครนะคะ เพราะคุณจะถูกตัดสิทธิ์แน่นอน เพราะเขาถือว่าเขาช่วยคนกลุ่ม บัตรคนจนแล้วเนาะ ก็คนละส่วนกันนะคะ ก็และอีกข้อหนึ่งก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ที่เขากำหนดไว้นะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าข้อแม้ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะช่วยในเดือนตุลาคมนี้ก็คือ ถ้าใครไปกดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไป เอ๊ะทำไมเรายังได้ 200 ยังได้ 300 อยู่ จะบอกว่าเขายังทำไม่ทันนะคะ ดังนั้นนะคะ ในงวดแรกก็คือเดือนตุลาคมนี้ อีก 500 บาทของคุณจะตามมาประมาณวันที่ 15 นะคะ ก็ได้แน่นอน แต่เขายังทำไม่ทันนะคะ แต่เราก็ไปใช้ 200-300 ของเราได้ปกติก่อน อีก 500 ของเดือนตุลาคม เขาจะตามให้วันที่ 15 ตุลานะคะ ก็ค่อยใช้นะคะ ยังไงก็ได้ ส่วนเดือนพฤศจิกาและธันวาคงจะทำทันกันแล้วนะคะ ก็จะเข้าให้ 700-800 ตามปกติตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปเลย ไม่มีปัญหาเดือนแรกก็คือยังมีปัญหาอยู่ยังทำไม่ทันนะคะ ก็ให้เข้าใจแล้วก็บอกต่อให้รับทราบกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตนะคะ เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแค่นี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ ต้องการข้อมูลทางด้านไหนนะคะ ก็บอกมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่อง CHAMAI Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ